วันนี้เราจะมารีวิวไฟฉายของ Goal Zero รุ่น lighthouse Micro Flash ไฟฉายรุ่นนี้นะครับค่อนข้างเป็นที่นิยมของกลุ่มคนสาย camping จนของขาดตลาดไปสักพักหนึ่ง เราเองจะหาใช้ก็ไม่มีเหมือนกัน จนเนี้ยของเพิ่งเข้าร้านก็เลยแกะกล่องมาลองใช้ดูว่าเป็นยังไง เปิดกล่องออกมาจะเห็นว่าไม่มีคู่มือไม่มีสายไฟนะครับ เพราะว่าไฟฉายเนี่ยมีหัวต่อ USB ในตัวสามารถเสียบได้เลย และไฟฉายมีฟังก์ชันการใช้งานที่ง่ายมากนะครับ จนทาง Goal Zero เนี่ยเขียนอธิบายบนกล่องก็เพียงพอ ที่ห่วงของไฟฉายนะครับจะมีป้ายกำกับไว้ว่าเปิดมาครั้งแรกเนี่ยไฟฉายจะอยู่ในโหมดของ Demo Mode ซึ่งเมื่อเวลากดเปิดไฟแล้วนะครับ ไฟฉายเนี่ยจะทำการ demo ให้ดูว่าแสงในตัวไฟฉายเนี่ยสามารถปรับโหมดอะไรได้บ้าง มาดูโหมดสาธิตในไฟฉายนะครับว่ามีอะไรบ้าง แสงโหมดแรกจะเป็นแบบไฟฉายนะครับจะกระพริบ 2 ครั้ง หลังจากนั้นก็คือเป็นโหมด 2 เป็นแสงแบบไฟตะเกียงก็จะกระพริบ 2 ครั้งเช่นกัน และอันที่ 3 ก็คือจะเป็นโหมดแบบไฟตะเกียงแต่ว่าแสงลดลงครึ่งหนึ่ง วิธีการปลดล็อกโหมด demo นะครับเราจะทำเพียงครั้งเดียวก็คือ เราจะเสียบชาร์จตัวไฟฉาย หลังจากนั้นไฟฉายก็คือจะปลดล็อกให้เราโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นไฟฉายก็จะเข้าสู่ระบบ manual นะครับ โดยที่เราจะกดปุ่มทั้ง 3 โหมดเอง โหมดในการใช้งานก็คือ กด 1 ครั้งเป็นไฟฉาย แสงจะออกที่ตัวหัวมัน ไฟตัวนี้คืออยู่ที่ 150 ลูเมน กดอีกที ตัวนี้คือเป็นโหมดของไฟตะเกียงเนาะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตัวข้างล่างเนี่ยมันมีไฟอยู่ทั้งหมด 4 ดวงนะครับ ให้ดู เห็นไหมจะมีเม็ดไฟ 1 2 3 4 พอเวลากดเป็นโหมดไฟตะเกียงเนี่ย อันแรกก็คือจะเป็นติดครบ 4 ดวง 150 ลูเมน ถ้าจะตีว่าทั้งหมดรวมทั้งหมดเนี่ยออกมา 150 ลูเมนนะ ถ้าเกิดกดอีกทีนึง ก็จะเปิดแค่ 2 ดวง เปิดครึ่งหนึ่งแหละ ก็คือ 75 ลูเมน กดอีกทีนึงก็ปิด ส่วนระดับไฟเนี่ยว่าใช้อยู่ที่เท่าไหร่ก็คือจะมีตรงนี้ จะมีระดับบอกตัวไฟว่ามีหมด4ขีดก็จะค่อยๆลดลงไปเวลาใช้งาน อีกคุณสมบัติหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงของไอตัวไฟฉายตัวนี้ก็คือใช้ได้นานมากนะครับ ก็คือเราเปิดโหมดโลเนี่ยที่เป็นลักษณะติดไฟ 2 ดวง สามารถใช้ได้นานถึง 170 ชั่วโมง แล้วก็กันน้ำได้ระดับเป็นละอองน้ำ IP6 คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเทียบแสงดูอันนี้เป็นไฟฉายแบบคาดหัว ที่ปกติเนี่ยเวลาเราไปแคมป์ก็จะใช้ตัวเนี้ยคาดหัวในการเดินไปเข้าห้องน้ำหรือว่าใช้ส่องพื้นที่ต่างๆ ตัวนี้เป็นอย่างนี้ นี่คือแสงขาว ส่วนไฟฉายของ Goal Zero เนี่ยแสงเหลืองเป็นแสง warm ซึ่งไฟฉายตัวที่คาดหัวตัวนี้เราว่ามันพอเหมาะแล้วสำหรับ เดินไปเข้าห้องน้ำหยิบของต่างๆ กำลังแสงพอเพียง แสงก็ค่อนข้างใกล้กัน เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถ ถือเดินไปเข้าห้องน้ำทำธุระใกล้ๆบริเวณแคมป์ได้สบายมาก หรือจะติดบ้านเวลาไฟดับต่างๆ ก็ เหมาะกับการใช้งานกำลังแสงกำลังดีนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกคุณลักษณะหนึ่งในการใช้งานของไฟฉาย แต่เป็นตะเกียงนะครับ สมมุติว่าเราไป camping เนี่ยแล้วก็เราเข้าห้องน้ำ แล้วก็ต้องการแสงเพื่อต้องการแสงสว่างในพื้นที่ห้องน้ำหรือแปรงฟันอะไรก็แล้วแต่ไอ้ตัวไฟฉายตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนกับตะเกียง นะครับ ก็คือสมมติเราเปิดไฟอันแรกคือจะเป็นไฟฉายส่องบน กดอีกทีนึงเนี่ย ก็จะเป็นส่องด้านล่าง มันก็เหมาะกับว่าเวลาเราถือไฟฉายเนี่ยเดินไปที่ห้องน้ำใช่ไหมครับ เราก็กดอีกฟังก์ชันหนึ่งให้มันเป็นตะเกียงขึ้นมา เราก็จะสามารถใช้ ในการส่องสว่างในการอาบน้ำหรือว่าทำธุระต่างๆในห้องน้ำได้ แล้วก็กดอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นลดไฟครึ่งหนึ่ง จะเห็นว่าฝั่งนี้สว่าง ฝั่งนี้ไฟน้อย เพราะว่ามันเปิดแสงอยู่ครึ่งเดียวของมัน
แล้วก็รูปที่แนบท้ายไว้ให้นะครับจะเป็นรูปพวกอุปกรณ์แต่งของตัวไฟฉาย ซึ่งจะเห็นได้ว่าพอเวลาไฟฉายใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วนะครับดีไซน์จะสวยงามขึ้น แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็จะหลากหลายขึ้นทำให้ไฟฉายตัวนี้เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็ขาดตลาดไปอยู่สักพักหนึ่งใครที่มองหาไฟฉายที่ใช้ประจำวันหรือว่าพกพาไป camping เราขอแนะนำตัวนี้เป็นตัวเลือกครับ